อาจารย์เหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่ส่งการบ้านครูจะตีไหมนะเสร็จแล้วในที่สุดก็เอาวะ ในเมื่อครูพูดว่าต้องทำนะก็ขอทำซะหน่อยเถอะนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Grandma Delights นะมันแปลมาจากภาษาไทยว่าของโปรดคุณยายนะทั้งหมดที่ทำเนี่ยมีอยู่2อย่างสินค้าก็คือบราวนี่แล้วก็เค้กมะตูม ทั้ง2อย่างนี้คุณแม่ชอบกินมากแล้วก็พี่ทำอย่างหนึ่งน้องสาวทำอย่างหนึ่งขายแค่นี้ค่ะ นะฮะ มันก็เลยแต่ว่ามันมีหลายประเภทนะฮะอย่างสมมติอย่างบราวนี่มันก็จะมีหน้าช็อกโกแลตชิพชาเขียวแล้วก็แล้วแต่เราจะดีไซน์ไปแต่สำหรับเค้กมะตูมเนี่ยหลังจากที่ไป search ดูแล้วเพราะอาจารย์บอกว่าให้ทำ SWOT ใช่ไหมก็ลองไปดูแล้วใช้คำว่าเค้กมะตูม ปรากฏว่า มีเค้กมะตูมขึ้นเยอะแต่เป็นการแนะนำให้ทำไม่มีขาย ขายเนี่ยไปอยู่ หน้าที่2ลำดับที่4ของหน้าที่2ก็คือโอเควะเอาแล้ววะเอาชื่อเค้กมะตูมนี่แหละ by นะเพราะฉะนั้นร้านนี้ก็จะชื่อเค้กมะตูม by GrandmaDelights นะ ก็พอเช้ามาก็บอกครูบอก จะซื้อบะจะนั่นแล้วจดทะเบียนแล้วนะเพราะจะได้ลงท้ายว่า .com นะคุณยายก็จะได้มี .com เป็นของตัวเองสักทีนะ นี่ก็เป็นสินค้าเนี่ยนะคือทั้งหมดเนี่ยทำเมื่อวานตอนบ่าย นะ มีรูปนะคะก็เริ่มต้นเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วใน Facebook ของตัวเอง กระวนกระวายใจไป5วัน ไม่รู้จะขายอะไรดีตอนแรกจะขายเสื้อผ้าหลานขายเสื้อผ้าอยู่นะแต่เสร็จแล้วเราก็ไม่เก่งเลยนะเรื่องเสื้อผ้านะอะไรอย่างเงี้ยนะขอหยุดภาพนี้แป๊บนึงเห็นไหมมีเอาเจ้ามาอิงนิดหน่อยนะมีโอกาสเล็กน้อยนะก็ถวาย เค้กมะตูมสมเด็จพระเทพรัตน์นะ เนื่องใน วันเสด็จพระราชสมภพนะก็มีโอกาสได้เข้าไปถวาย ทรงถาม สายตาดีมากเพราะว่าอยู่ไกล อันนี้เบื้องหลัง เห็นสติ๊กเกอร์ที่อยู่บนกล่องทรงถามว่า ขนมนี้อายุสั้นพูดอย่างเงี้ย อายุสั้นนี่หมายความว่ายังไงคะท่านเย็น พี่คิดในใจเลยว่าท่านคงถามว่าถ้ากินไปแล้วจะตายเร็วหรือเปล่า <laughs> นะก็เลย ได้จะตอบว่าอายุขนมสั้น นะทานได้3วันเท่านั้นอันนี้ก็เป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งของขนมนะฮะที่เราทำสดเพราะฉะนั้นจุดด้อยอันหนึ่งก็คือ เนื่องจากต้องกินสดใหม่ มันจะไม่สามารถจะสต็อกของได้แต่มันก็กลายเป็นจุดเด่นของมันก็คือเมื่อคุณสั่งเราทำแล้วเราส่งเลย นะเพราะฉะนั้นในจุดด้อยทุกข้อของพี่ก็คือจุดเด่นหมดเลย นะ ถ้าสมมติว่าคุณสั่งมาดิฉันถึงจะทำถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำแสดงว่าของทุกครั้งที่ส่งถึงคุณเนี่ยจะสดใหม่แต่ก็พยายามถ้าเกิดฝันไว้ถ้าเกิดมีคน สั่งมากขึ้นอาจจะต้องส่งทางไปรษณีย์ก็จะเลือกส่ง ก็จะมีก็คิดไว้เหมือนกันค่ะว่าจะมีกำหนดในวันสั่งของและกำหนดวันส่งของเพื่อให้ลูกค้าได้กินของใหม่ที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะก็อาจจะทำเสร็จช่วงเช้าแพ็คเสร็จแล้วก็ส่งไปรษณีย์เลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะเคยทดลองทำทาง Facebook มาแล้วนะจริงๆแล้วก็มีสวอตมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าที่เพื่อนๆได้ทำค่ะ แต่สิ่งที่ได้มากที่สุดจากการมาอบรมในครั้งนี้เนี่ยคือ ได้เจอเพื่อนๆเป็นกำลังใจเนาะนะคะใช่ไหมพี่ นะเป็นกำลังใจใช่ไหมสำหรับคนอย่างเราใช่ไหมเป็นกำลังใจในการที่เราจะเราได้เปรียบเพราะว่าเรามีชีวิตใหม่ second life ของเรานะน้องๆเนี่ยเขายังมีก้าวเดินต่อไปแต่เราเริ่มต้นใหม่ในก้าวที่สองนะพวกเรานะก็จะมีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้นอย่างพวกพี่เนี่ยนะอย่างพี่เนี่ยนะอยากจะมีชีวิตอิสระแล้วพี่ก็ยังต้องก็นี่นะคะก็คือ สิ่งที่ดีๆที่ได้จากน้องๆทุกคนได้จากพวกน้องๆทุกคนที่จะ ที่พูดมาเนี่ยจะอ้อนให้ช่วยดูแลพี่ด้วยนะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ